ค่ะ สวัสดีผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ค่ะ ลาวันชตานนท์นะคะ จากศูนย์จุลินทรีย์ววยังยังไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ค่ะ <laughs> เป็นนักวิจัยนะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ก็ ในส่วนของวันนี้นะคะ ที่จะมานำเสนอ เราก็ จะขอนำเสนอในลักษณะที่จะ มาเล่าสู่ถึง การทำวิจัยที่ที่ตัวเอง นั้นเดี๋ยวขอขอขอ ขอกล่าวอย่างนี้นะคะ หน้าที่รับผิดชอบของตัวเองของของลาวันเนี่ยจะเป็นคนที่ให้บริการสายพันธุ์คือขายเชื้อ เพราะฉะนั้นในกระบวนการของการทำน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเชื้อที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการนะคะ ก็จะมีเชื้อด้วยกันสองประเภทนะคะ ก็ เป็นเป็นเป็นจุลินทรีย์ยีสต์กับแบคทีเรีย ดังนั้นเขาก็เลย จึงให้ลาวันร่วมในการทำวิจัยเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่ไปผลิต ผลิตภัณฑ์ได้ ก็เลย ได้ร่วมโครงการกับโครงการบูรณาเงาะ ซึ่งดรราเชนก็ได้กล่าวแล้วว่าในช่วงที่ ในในการบูรณาการเงาะให้เป็นประโยชน์เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีด้วยกันหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าจะทำในรูปแบบใดบ้างนะคะ ก็ก็ได้นำเสนอไปแล้วว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาบ้างนะคะ ในส่วนของลาวันนี่ก็จะได้รับรับ รับมาสองผลิตภัณฑ์นะคือน้ำส้มสายชูหมักกับน้ำส้มสายกับน้ำเงาะหมักพร้อมดื่มนะคะ ก็จะเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับ สุขภาพทั้งคู่นะคะ ทั้งสองทั้งทั้งสองชนิดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในส่วน ขอขอ ขอออกตัวก่อนว่าในส่วนที่ที่ที่ทำผลิตภัณฑ์ทั้งสองเนี่ยค่ะ เราเนื่องจากว่าเราได้งบประมาณน้อย เราก็จะทำในลักษณะที่แบบพร้อมที่จะถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการที่เป็นระดับเกษตรกรนะคะนะคะ ก็จะเป็นเราแบบง่ายๆ แต่ว่าได้ผล ได้ได้ผลผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำส้มสายชูหมักที่ได้มาตรฐานนะคะ ที่อย.กำหนดไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะ คือที่มาจะ ดรราเชนได้กล่าวแล้วว่าเราทำโครงการนี้เมื่อปีห้าสาม ห้าสี่นะคะ ประมาณนั้นค่ะ ช่วงนั้นเงาะก็ล้นตลาดนะ ราคาก็ตก ทีนี้เราก็เลยมาแปรรูปในส่วนที่ที่ ถ้าในลักษณะที่ราคาตก และถ้าเกิดว่าเขาไม่เอามาขายในราคาที่แบบตกต่ำราคาที่ตกต่ำก็จะเกิดการเน่าเสียในในใน ในท้องที่นะคะ ก็จะเกิดเชื้อโรค ในในส่วนที่ ที่ที่ ในสวนเขานะคะ เพราะนั้นการแปรรูปเนี่ยเราก็จะแปรรูปในลักษณะที่มัน มันมันทำในเชิงธรรมชาตินะชีวภาพนะคะ ก็โดยการที่ ที่จะนำจุลินทรีย์เข้าไปช่วยในการที่จะทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ น้ำส้มสายชูหมักกับพร้อมดื่มเนี่ยก็จะเป็นที่มาของขบวนการที่เราจะนำจุลินทรีย์ในศูนย์จุลินทรีย์ที่ลาวัลย์รับผิดชอบเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งเราสามารถจะควบคุมแล้วก็ ผลิตในตัวของจุลินทรีย์ที่จะใช้ประโยชน์ในรูปแบบที่สามารถทำให้เป็น ผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวหัวเชื้อที่เอาไปใช้งานได้ง่ายสำหรับ สำหรับในการที่เราจะไปถ่ายทอดหรือไปช่วยเหลือเกษตรกรที่เขาสามารถจะแปรรูป ผลไม้ทุกชนิดในส่วนที่ที่นำ ได้ได้ทำวิจัยมาเราทำเพื่อผลไม้ทุกชนิดนะคะว่าไม่ได้ทำแค่แค่เงาะอย่างเดียวเนื่องจากว่าขบวนการที่เราจะแปรเรา เราจะแปรรูปเป็น น้ำส้มสายชูหมักเนี่ยเราสามารถใช้ได้กับผลผลไม้ทุกชนิดเพียงแต่ว่าเรา เราจะต้องมีการที่แบบทำเป็นวัตถุดิบหรือว่าเริ่มต้นในส่วนที่ ที่ที่จะ ในขบวนการที่จะไปเป็นสู่กระบวนการปลายทางที่เป็นผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูหมักแล้วก็พร้อมดื่มนะคะ ในส่วนของ ทั้งสองผลิตภัณฑ์นะคะถ้าเป็นน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของการปรุงรสอาหารนะทำเป็นเครื่องปรุงใช่ไหมคะหรือว่าทำเป็น สลัดนะคะแล้วก็พวกอาจารย์หรือก็เป็นเกี่ยวกับทางด้าน เพิ่ม เพิ่มเพิ่มรสชาติให้อาหารที่ที่คนที่รักสุขภาพต้องการมันจะแตกแตกต่างจากน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์จากน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยเขาจะมี มีจุดเด่นก็คือจะมีกลิ่นของผลไม้แล้วก็ในส่วนของ ของเอนไซม์ที่เพิ่มขึ้นจากกระบวนการหมักนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะช่วยทำให้สุขภาพของเราเนี่ยมีมีมีลักษณะสุขภาพที่ที่ดีดีขึ้นนะคะ แล้วในการที่ ที่ที่เราเข้าไป ทำงานวิจัยเพื่อเอาเชื้อของที่เราดูแลอยู่เราให้บริการอยู่เนี่ย เอาไป เอาเอาเอาไปเอาไปวิจัยเพื่อเพื่อเป็นการ ขบวนการเพื่อหมักหมักเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะคะเราก็ เราต้องการจะถ่ายทอดตัวนี้ให้แก่คนที่ เกษตรกรชาวสวน ทุกผลไม้ที่เขามีผลไม้แล้วเขาต้องการจะแปรรูปเพื่อ เพื่อไปได้ผลิตภัณฑ์ในส่วนที่เป็น ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอะค่ะนะคะก็เป็นการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรหรือว่าชาวสวนที่เขามีผลไม้ในลักษณะที่ต้องการจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มอะนะคะ เราก็เลยนำเสนอว่าจะมีสองในส่วนของของของการหมักเนี่ยเราก็จะมี เป็นแบบลักษณะพร้อมดื่มเข้ามาด้วยนะคะ จุดจุดเด่นที่ที่ที่เราเราได้มาจากการที่เราทำวิจัยแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอาจุลินทรีย์ที่เรามีอยู่ในศูนย์สามารถที่จะแปร ทำเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำส้มสายชูหมักในเงาะก่อนเป็นเป็นเป็นผลไม้นำร่องนะคะทีนี้เราก็สามารถจะ มาคิดค้นว่าเราสามารถจะแปรรูปได้ทุกผลไม้นะคะอันนี้จะเป็นจุดเด่นที่ว่าเราสามารถจะใช้เชื้อที่เราได้ทำการวิจัยแล้วเนี่ยมาใช้กับทุกผลไม้เพื่อการแปรรูปให้ให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ทุกผลไม้ที่ ที่ชาวสวนหรือเกษตรกรต้องการจะใช้ผลไม้ที่มีอยู่ให้ในรูปของลักษณะได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นนะคะนะคะขั้นตอนที่เราขั้นตอนเราที่เราทำการวิจัยเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแล้วก็ทำให้เพิ่มราย เพิ่มรายได้ขึ้นในการที่จะ ใน ในในการที่จะนำผลไม้ที่เขาอาจจะแบบไม่คิดว่าไม่มีทางที่จะ มีมูลค่าได้นะคะก็มาแปรรูปในลักษณะของของของผลิตภัณฑ์สองรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้ ในส่วนของ ของศักยภาพในการที่จะนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยเราเชื่อว่า จุลินทรีย์ลักษณะของอของหัวเชื้อนะคะก็จะมีด้วยกันสอง สอง สองประเภทนะสองชนิดก็คือยีสต์นะคะจุลินทรีย์ยีสต์กับแบคทีเรียนะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่าจุลินทรีย์สอง สองประเภทเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระบวนการหมักอย่างไรนะคะ แล้วเราก็จะมีแหล่ง ในส่วนเราสามารถใช้ได้กับทุกผลไม้เนาะหนึ่งแล้วก็สองก็คือ มีแหล่งผลิตหัวเชื้อที่พอในลักษณะลูกแป้งพร้อมใช้งานนะคะเราสามารถ เมื่อตอนที่เราจบโครงการใหม่ๆเมื่อประมาณปีห้าเจ็ดเราก็ไปบรรยายที่จันทบุรีเนาะค่ะแล้วก็ได้นำ นำไซเดอร์เนี่ยไปให้ชิมแล้วก็นำหัวเชื้อทั้งสองชนิดเนี่ยไปแจกนะแจกผู้ที่เข้าร่วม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 กันสัมมนาร่วมอบรมครั้งนั้นนะคะนะคะแต่แล้วก็มีวิธีการที่ ที่ที่ที่หมักให้เป็นผลิตภัณฑ์ได้ไม่ยากเลยเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่สลับซับซ้อนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยเขามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ก็จะได้จาก การนำธัญพืชผลไม้หรือน้ำตาลมาหมักกับสาเหล้าสาเหล้าก็คือตัวตัวเชื้อยีสต์นะคะ เมื่อหลังจากนั้นก็จะได้เป็นไวน์ลักษณะอ่อนๆนะคะเป็นแอลกอฮอล์นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้จุลินทรีย์ที่เป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อน้ำส้ม นะคะหมักต่อนะคะแล้วก็ จนเขาก็จะเปลี่ยนแอลกอฮอล์ให้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะเกณฑ์มาตรฐานของอย.เนี่ยกำหนดว่าต้องมีกรดน้ำส้มไม่น้อยกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนที่เราทำวิจัยกับเงาะเนี่ยค่ะเราได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะระยะเวลาการหมักของเราก็ประมาณเดือนเศษๆค่ะนะคะแล้วก็ ในส่วนเชื้อที่เราใช้ในการหมักให้เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีเชื้อยีสต์ตัวนี้สายพันธุ์นี้ที่ศูนย์จุลินทรีย์เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการที่ทำให้ช่วยในการตกตะกอนเพราะฉะนั้นการที่เราทำเป็นน้ำส้มสายชูในขั้นตอนที่เราเราทำให้เขาเขาเป็นน้ำกรดอะซิติกนะคะเขาจะมีความใสในตัวเองเราไม่ได้ผ่านการกรองหรือว่าหรือว่าการใช้เครื่องมือในในส่วนที่แบบ คือวิธีการทำให้น้ำส้มสายชูหมักเนี่ยอาจจะใช้ลักษณะไข่ขาวในการตกตะกอนแต่ว่าของเราเนี่ยใช้วิธีการตกตะกอนด้วยตัวเองอะค่ะคือเชื้อเขา น้ำน้ำหมักของเขาเนี่ยจะใสขึ้นมาด้วยการตกตะกอนลงมา ที่ก้นนะคะ ทีนี้น้ำส้มสายชูหมักเนี่ยไม่จำเป็นต้องใสนะคะความ การที่น้ำส้มสายชูหมักขุ่นเนี่ยก็เป็นลักษณะของ ของเนื้อผลไม้อะค่ะเขาจะมีการตกตะกอนลงมานะคะซึ่งส่วนเนี้ย เขาจะเรียกเรียกคำว่า mother นะคะมันจะทำให้มันจะมีเอนไซม์ที่ช่วยถ้าเกิดว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารังเกียจนะคะเราสามารถจะเอามาเอามาบริโภคได้มันจะมีส่วนในการที่ช่วยในการย่อยอาหารนะคะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ที่ส่วนเกินหรือเป็นอันตรายนะคะก็จะเป็นมันจะตกอยู่ที่ก้นก้นขวดเนี่ยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีมีตะกอนเกิดมากความใสของน้ำหมักก็จะใสขึ้นนะคะจะใสจะใสขึ้นตาม ตามกับจำนวนตะกอนที่ตกลงไปนะคะไม่ไม่น่ารังเกียจเพราะว่าน้ำส้มสายชูหมัก จากธรรมชาติเนี่ยก็ เมื่อมีความขุ่นไม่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 ได้เป็นสิ่งที่ที่ที่ผิดหรือว่าเป็นสิ่งที่น่าน่ารังเกียจนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติปกตินะคะเป็นเป็นกระบวนการของการหมักที่เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้น การที่มีตะกอนเนี่ยเป็นส่วนที่ที่มีประโยชน์นะคะค่ะ ทีนี้ สำหรับน้ำส้มสายชูพร้อมดื่มจากจากจากเงาะนะคะอันนี้จากเงาะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าไซเดอร์ค่ะ ในในคำจำกัดความที่ที่ได้ได้เข้าใจนะคะมันก็จะเป็นน้ำส้มสายชูหมักนะคะ ที่ที่เรามาทำให้มันเจือจางด้วยน้ำสะอาด น้ำผึ้งหรือไม่ก็เป็นน้ำผลไม้ที่เรานำมาหมัก ตรงนั้นนะคะในส่วนที่โครงการที่ทำตรงนี้กับเงาะนะคะเราก็จะใช้น้ำ น้ำน้ำจากเงาะนะคะ เงาะเมื่อเรานำเอามาปอกเอาเม็ดออกใช่ไหมคะเราก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะเสร็จแล้ว ระยะหนึ่งเราใส่ในช่องฟรีซแล้วเรามาทำให้เขาแบบ หายจากการแข็งตัวมันจะมีน้ำค่ะน้ำจากน้ำเงาะเนี่ยออกมาจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็มีความหวานมากความหวานก็ประมาณอย่างที่ดอกเตอร์ราเชนกล่าวแล้วประมาณสิบสี่ สิบสี่บริกนะคะ เพราะฉะนั้นการทำไซเดอร์หรือว่าน้ำส้มสายชูหมักจากเงาะเนี่ยค่ะเราก็จะได้จากการที่เราเอาน้ำหมัก ที่น้ำส้มสายชูหมักที่มี เปอร์เซ็นต์ของอะซิติก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะเอามาอัตราส่วนก็จะมีน้ำส้มสายชูหมักแล้วก็น้ำ น้ำผล น้ำเงาะเข้มข้นที่มันเกิดจากการที่เรา มันออกมาจากเนื้อเงาะนะคะ แล้วก็น้ำน้ำสะอาด แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบของน้ำ น้ำส้มสายน้ำหมัก น้ำเงาะหมักพร้อมดื่มนะคะ คือคืออย่างนี้ค่ะ คือคำว่าไซเดอร์เนี่ย ถ้าเราจะทำมาจากผลไม้อะไร เราก็มักจะใช้ ชื่อผลไม้นั้นตามด้วยไซเดอร์ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเงาะไซเดอร์นะคะ ไซเดอร์เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติลักษณะของเขาคือคุณสมบัติเฉพาะของเขาคือเมื่อเราเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกมีรู้สึกว่ามันบาดคอค่ะมันมีความเปรี้ยวอยู่ในตัว ขณะเดียวกันมันก็จะมีความหวานที่เราผสมเข้าไปในด้วยน้ำเงาะเข้มข้นแล้วก็น้ำผึ้ง ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีมามันจะทำให้ให้ให้เรารู้เลยว่าน้ำตรงนี้ไม่ใช่น้ำผลไม้ น้ำผลไม้เข้มข้นหรือน้ำผลไม้เจือจาง แต่ว่าถ้าเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีความเปรี้ยวหรือบาดคอเนี่ยนั่นคือลักษณะของไซเดอร์นะคะ ทีนี้เรามาดูขบวนการผลิตนะคะ ที่เราเราเรากล่าวแล้วว่าจะมีจุลินทรีย์อยู่สองชนิดนะคะ ก็จะคือยีสต์ ก็จะชื่อ Saccharomyces cerevisiae นะคะเป็นเป็นชื่อของยีสต์ที่ใช้ผลิตทางด้าน ผลิตแอลกอฮอล์ค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นแบคทีเรียผลิตน้ำส้ม ที่เราใช้ก็จะเป็น Acetobacter aceti ซึ่งสอง สองสายพันธุ์เนี่ยสองชนิดเนี่ยมีที่ศูนย์จุลินทรีย์ให้บริการอยู่ แล้วเราก็เอาเชื้อในศูนย์ของเราเนี่ยมาพัฒนาดูว่าสามารถจะมาทำการหมักน้ำส้มสายชูสำเร็จไหม ตอนนี้เราก็ทำได้ทำได้สำเร็จแล้วก็อยู่ในรูปแบบที่เราพร้อมที่จะ ให้ให้ให้การถ่ายทอดให้เกษตรกรหรือว่าคนที่ต้องการ ต้องการเชื้อตรงนี้ไปใช้งานนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของของ ซองลูกแป้งที่พร้อมพร้อมใช้งานนะคะ กระบวนการก็คือเราก็จะได้น้ำเงาะนะคะที่มีน้ำตาลอยู่ แล้วก็เอา เอาเชื้อยีสต์ลงไปเจริญเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งจะเป็นลักษณะไวน์เป็นไวน์อ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้แบคทีเรียที่ผลิตน้ำส้มนะคะเปลี่ยนจากแอลกอฮอล์ให้เป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็แล้วก็จะเป็นลักษณะของกรดอะซิติกอะค่ะนะคะกรดน้ำส้มค่ะ ทีนี้มาดูกระบวนการที่ ที่เราวันว่า เราทำลักษณะที่ลักษณะง่ายๆ ในส่วนที่เราสามารถจะทำได้ในลักษณะที่จะไปถ่ายทอดให้ชาวบ้านได้นะคะ ก็คือเราจะใช้เงาะที่เอาเมล็ดออกแล้วนะจำนวนสองกิโลนะคะสองกิโลหรือว่า สองลิตรนะคะ เราก็จะมีถ้วยตวงเนี่ยค่ะเป็นกระบอกตวงก็จะประมาณสองลิตรตรงนี้นะคะ เสร็จ เราเราได้เงาะมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็มาตวงให้ได้สองลิตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ ผสมเราจะหมักในระดับสามลิตรใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปพร้อมกับปรับน้ำตาลให้ได้สิบเก้าบิกนะคะสามลิตรเนี่ยเราปรับน้ำตาลให้ได้สิบเก้าบิกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมหัวเชื้อยีสต์ลงไปหนึ่งซองนะคะ แล้วก็จะหมัก หมักกับภาชนะ ที่ปากแคบอะค่ะเพราะว่าในกระบวนการ การหมักทำไวน์เนี่ยค่ะเขาไม่ต้องการอากาศนะคะต้องการในพื้นที่ที่ปากปากภาชนะก็ ลักษณะแคบนะคะ เราก็จะหมักอยู่ประมาณ สองสาม วันเขาก็จะเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะเกิดเป็นไวน์อ่อนๆขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกรองค่ะกรองเอาส่วนนี้ออกกรองเอาส่วนของกากกากเงาะเนี่ยออกนะคะแล้วเราก็จะใส่อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายมากเลย <laughs> เป็นเป็นโหลที่อันนี้เราใช้ปริมาตรสามลิตรเราก็ใช้โหลที่ประมาณปริมาตรประมาณห้าลิตรนะคะ เราก็จะเอาน้ำที่กรองได้นะคะถ่ายใส่ลงภาชนะปากกว้างเพราะว่าการที่จะหมักน้ำส้มเนี่ยเขาต้องการอากาศนะคะซึมผ่านลงไปเพื่อว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะเอา เอาอากาศไปไปใช้ในการเจริญแล้วผลิตกรดขึ้นมานะคะ เราก็จะ เนี่ยตรงนี้ค่ะเราก็จะให้เขาอะ ตกตะกอนลงมาเรื่อยๆนะคะด้วยการที่แบบพอเชื้อเจริญขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาก็จะตกตะกอนน้ำน้ำหมักก็จะเริ่มใสเรื่อยๆนะจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์หรือประมาณเดือนเศษๆนะคะก็เราก็จะมาเอามาวัดเปอร์เซ็นต์อะซิติกนะคะโดยใช้วิธีการไตเตรตค่ะนะคะก็จะ หลังจากที่ที่เราได้ในปริมาณที่อย.กำหนดแล้วว่าไม่ต้องไม่ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เราว่าเราเราหมักได้ช่วงนั้นก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราก็จะมานำนำมา มาพาสเจอไรซ์ค่ะนะคะแล้วก็บรรจุลงขวดนะคะตรงนี้ทีนี้เราเรามาดูว่า น้ำส้มสายชูหมักพร้อมดื่มหรือไซเดอร์เนี่ยเงาะเงาะไซเดอร์เนี่ยเราก็โดยการเอาน้ำหมักตรงนี้มาตามอัตราส่วนนะคะแล้วก็ผสมกับ ผสมกับน้ำเงาะที่เราว่าเวลาเราแกะเงาะออกมาแล้วนะน้ำเงาะจะออกมาจากตัวตัวเนื้อเงาะนะคะจะได้น้ำเงาะเข้มข้นแล้วก็บวกด้วยน้ำผึ้งน้ำสะอาดนะคะเราก็จะ ก่อนที่เราจะบรรจุขวดหรือทำเป็นสูตรเนี่ยเราต้องชิม ชิมตามอัตราส่วนที่เราผสมลงไปว่า ได้ได้อัตราส่วนที่ที่เราพอใจเนาะแล้วเราก็ บรรจุขวดแล้วก็มีการทดสอบรสชาตินะคะนะคะมีการ tester ค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า น้ำส้มสายชูหมักจากเงาะเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลักษณะที่ว่ามีมีคุณสมบัติในการที่เราเอามาปรุงรสอาหารหรือทำอาจารย์หรือว่าจะทำเป็นเครื่องดองของดองตรงนี้ค่ะนะคะในส่วนที่ โรงแรมที่เขามีชื่อเสียงเขาก็จะใช้น้ำส้มสายชูหมัก ตรงนี้มันจะก็จะทำให้แบบเพื่อ ในการที่แบบว่าเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็มันจะมีกลิ่นหรือรสชาติที่ ที่ที่กลมกล่อมอะค่ะมันจะไม่เปรี้ยวโด่งเหมือนแบบน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะค่ะ ถ้าถ้าเกิดเป็นน้ำส้มสายชูพร้อมดื่มเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยในการย่อยอาหารนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขายังมีความเป็นกรดอยู่ก็จะช่วยในการย่อยอาหารและก็ขับถ่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อเมื่อดื่มเข้าไปเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าสดชื่นและกระปรี้กระเปร่านะกำจัดปรับสมดุลในร่างกายนะคะและกำจัดเกี่ยวกับทางด้านอ่า จุลินทรีย์ที่ที่ที่ไม่เป็นที่ที่ที่ไม่เป็นมิตรกับร่างกายนะขับตรงนั้นออกมานะคะแล้วก็มีมีการสร้างภูมิคุ้มกันตรงนั้นเนื่องจากเขามีความเป็นกรดอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าไปตามท้องตลาดเราจะเห็นน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้หรือว่าเป็น วัตถุดิบอื่นๆมากมายเลยนะคะอันนี้ก็เขาก็จะทำมาจากมอลต์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลไม้รวมนะคะข้าวโพดเนาะนี่แอปเปิลอันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากอเมริกานะคะยี่ห้อเบรกแบล็กนะคะอันนี้นะคะขวดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่า ท่านได้ไปเข้าในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขามีแบบพวกเพื่อสุขภาพนะก็จะเห็นน้ำส้มสายชูตัวนี้ค่ะแล้วเมื่อถ้าเกิดไปดูที่ก้นนะคะก็จะมีตะกอนของ mother เนี่ยเยอะเลยนะคะตรงนี้เป็นตะกอนมากเลยแต่ว่า ตรงนี้ อ่ามันเป็นตะกอนที่อย่างที่กล่าวแล้วว่ามีประโยชน์นะคะไม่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 น่าอันตรายหรือรังเกียจนะคะอันเนี้ยเขาเขานำอันนี้จะเป็นอ่าอะซิติก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็จะเป็น เขาเอามาบรรจุขวดนับจากต่างประเทศแล้วมาบรรจุขวดในยี่ห้ออ่า Healthy Made นะคะอันนี้ก็จะเป็นจาก สับปะรดค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลอันนี้อันนี้จะเป็นอ่าเกี่ยวกับ balsamic เขาจะทำมาจาก องุ่นนะคะนะคะจากองุ่นนะคะอันนี้ก็จะใช้ในการที่กับคนชาวตะวันตกเขาจะเอามาทานกับพวกเนื้อสัตว์นะคะนะคะและนี่ก็องุ่นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ เป็นเป็นน้ำส้มสายชูหมัก ทางทางที่ใช้เกี่ยวกับทางธรรมชาติหมดนะคะทั้งใช้ใช้จุลินทรีย์ในการที่ กระบวนการการหมักของเขานะคะจะจะใช้จุลินทรีย์เข้ามาเกี่ยวข้องแปรรูปแปรแปรสภาพให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ หรืออันนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม สายชู อันนี้จะเป็น cider ผลไม้ cider นะคะอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Healthy Made เนาะแอปเปิลค่ะอันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ corn cider ข้าวโพด cider นะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้รวมนะคะอันนี้ก็จะรวมนะคะอันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อที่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 เขาทำขึ้นมาในลักรูปลักษณ์ลักษณะของ cider อันนี้คือเขาปรุงรสมาแล้วปรุงรสชาติมาแล้วในในอัตราส่วนที่แบบเราพร้อมดื่มค่ะแช่เย็นแล้วเราก็ดื่มได้เลยนะคะตรงนี้ก็คือเขาก็คือมีส่วนประกอบของ น้ำส้มสายชูหมักตรงนั้นเข้ามาส่วนประกอบน้ำผึ้งน้ำสะอาดแล้วก็อาจจะเป็นน้ำผลไม้สดตรงนั้นรวมเข้าไปเพื่ออันเนี้ย เป็นแบบเครื่องดื่มเพื่อเพื่อเพื่อผู้ที่รักสุขภาพจริงๆนะคะ ค่ะ ในส่วนของของเราก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะอันนี้ค่ะนะคะอันนี้ก็จะใช้ในการที่แบบเป็นเครื่องปรุงตรงนี้แล้วก็ อันนี้อันนี้ดื่มได้เลยอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราปรุงรสขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ ทีนี้ ในส่วนที่ที่ที่ลาวัลย์กล่าวแล้วว่าการที่เข้ามาจับตรงนี้มาทำตรงนี้ก็เพื่อจะต้องการจะนำเชื้อในศูนย์จุลินทรีย์เข้ามาทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันได้ผลไหมเมื่อได้ผลแล้วเนี่ยเราก็ทำในรูปแบบของเชื้อเพื่อที่จะพร้อมนำไปใช้งานกับผู้ที่ต้องการที่ให้เราไป ไปถ่ายทอดกับผลไม้ กับผลไม้ที่เขาเขาต้องการจะแปรรูปอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีความพร้อมตรงนี้เนื่องจากว่าเราก็ สามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาได้นะคะแล้วก็มีมีจุลินทรีย์ที่ลักษณะพร้อมใช้งานในในลักษณะที่เป็นลูกแป้งอะค่ะนะคะ แล้วก็เชื้อเชื้อทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยมีจำหน่ายที่ศูนย์จุลินทรีย์เราอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าศูนย์จุลินทรีย์เราเนี่ยอวเนี่ยเขาจำหน่ายจุลินทรีย์ก็มีแบคทีเรียมียีสต์มีรา มีสาหร่ายซึ่งเป็นเชื้อที่ไม่ก่อให้เกิดโรคเป็นเชื้อที่เป็นมิตรเป็นเชื้อที่เกี่ยวกับกระบวนการอาอาหารเกษตรและก็ทางด้านการที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมนะคะตรงนี้เราเราเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ใน ในในกระบวนการที่เราสามารถที่จะมาบริโภคได้ค่ะก็จะมีเชื้อเชื้อวุ้นมะพร้าวเราก็มีเชื้อทำเต้าเจี้ยวซีอิ๊วเนาะแล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับ ผลิต แอลกอฮอล์เราก็มีเชื้อในส่วนตรงนี้ค่ะเพราะนั้น เราในส่วนที่ที่มา มามา present มามาสัมมนาวันนี้นะคะมามาถ่ายทอดวันนี้ก็คือเราต้องการจะ ให้ให้ให้รู้ให้ทราบว่า น้ำส้มสายชูหมักเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์และจุลินทรีย์ถ้าเกิดคุณหาไม่ได้ในส่วนที่จะมาทำตรงนี้เราเรามีพร้อมที่จะให้ให้ให้คุณไปทดลองใช้กับ กับผลไม้ที่คุณต้องการจะแปรรูปตรงนั้นนะคะเราเรา เรามีกระบวนการและ และหัวเชื้อให้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็มีความร่วมมือมีความยินดีที่จะร่วมมือหรือว่าถ่ายทอดหรือว่าทำงานร่วมกันกับคนกับหน่วยงานหรือว่า หรือว่าผู้ที่ต้องการให้เราไป ไปไปอ่าไปร่วมงานหรือว่าเอาเชื้อของเราที่มีอยู่เนี่ยไปไปใช้กับผลไม้ที่คุณต้องการจะ แปรรูปเป็นน้ำส้มสายชูหมักค่ะ ตรงนี้นะคะเพราะเราเชื่อว่า ผลไม้ทุกชนิดถ้าเราปรับสภาพให้ได้ในการที่จะเปลี่ยนจากน้ำผลไม้เป็นไวน์แล้วก็เป็นสามารถจะไปเป็น เป็นเป็นกรดอะซิติกได้ทุกผลไม้เราสามารถทำได้กับเชื้อที่เรามีอยู่ค่ะ นะคะ ค่ะ อันนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีท่านใดสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลหรือต้องการให้ให้ คำปรึกษาหรือ ที่ที่เราพอจะแนะนำได้หรือว่า ยังไงก็สอบถามมาได้ค่ะตรงนั้นนะคะเพราะว่าเรา เรายินดีค่ะนะคะ ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นการที่เรามาบอกกล่าวว่า เราเราสามารถจะใช้นะคะจุลินทรีย์ แปรในกระบวนการที่จะทำให้เป็นน้ำหมักเพื่อสุขภาพได้นะคะหมักทั้งทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการปรุงอาหารแล้วก็พร้อมดื่ม ทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทั้งคู่นะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเราได้ได้ได้บริโภคประจำก็จะทำให้ร่างกายเราสามารถจะทนมีภูมิต้านทานแล้วก็สามารถจะ จะจะจะสุขภาพแข็งแรงได้ได้ได้ตลอดค่ะเราวันเชื่อเช่นนั้นค่ะ นะคะ ถ้าเกิดมีท่านใดสงสัยหรือต้องการข้อมูลอะไรก็ก็สอบถามได้ค่ะ